สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันประจำวันที่ 15 ธันวาวันนี้มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดนะครับที่นำมาฝากกันรับรองเลยครับว่าเด็ดสระตีอย่างแน่นอนครับวันนี้เนี่ยขนเลขเด็ดมาอย่างคับคั่งมาฝากเพื่อนๆกันเนี่ยเพียบเลยนะครับจะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเลขเด็ดเลขแรกที่นำมาฝากกันในวันนี้ต้องตัวนี้เลยสรุปใบเต็มที่แรกหวยแม่น้ำหนึ่งขีดเส้นใต้เลขตัวแดงครับดูกันให้ดีเลย2ตัวแล้วก็3ตัวงวดนี้แม่น้ำหนึ่งจัดให้เต็มๆ65 63 53 6 5 3ครับเน้นๆกันไปเลย2ตัวแล้วก็3ตัวแม่น้ำหนึ่งจัดให้ ไปกันต่อเลยที่ชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดงวดนี้แม่ย่าตะเคียนคู่ไปเสี่ยงโชคกันครับ8 3 4แล้วก็05นะครับต่อกันเลยครับผมมากันแบบเป็นคอมโบเลยหวยเด็ดงวดนี้พญาเต่างอยครับจัดให้เลย2ตัวเน้นๆเลย24แล้วก็68ครับมากมายไปด้วยเลขเด็ดในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะไปลุ้นหวยใหญ่กันในวันที่16วันพรุ่งนี้ครับต่อกันเลยครับที่เลขเด็ดแม่จำเนียนครับงวดนี้จัดไป68 89 64 59 96 79 65 53 25แล้วก็87ครับเลขเด็ดแม่จำเนียนงวดนี้อย่าพลาดเลย ต่อกันเลยที่หวยฮานอยพิเศษรอบแรก 17 นาฬิกาเน้น0กับ9ประจำวันที่15 2ตัวจัดไป01 03 05 07 92 94 95แล้วก็98ต่อกันเลยที่ฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกาเน้น2กับ5ครับ21 24 26 28 50 54 56แล้วก็59ต่อกันเลยที่หวยฮานอย VIP รอบ1ทุ่มครับเน้น7กับ8งวดนี้จัดไป70 73 75 78 80 81 83แล้วก็85ปิดท้ายกันที่หวยลาวพัฒนารอบ2ทุ่มรอบสุดท้ายนะครับเน้น2กับ3ครับ20 21 23 24 28 29 30 31 32 34 38แล้วก็39นะครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครบถ้วนครบทุกหวยเลยรัฐบาลไทยฮานอยทั้ง3รอบแล้วก็ปิดท้ายที่ลาวพัฒนาครับใครที่สนใจเลขเด็ดก็ไปจัดหากันได้นะครับสามารถติดตามเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันได้นะครับมีหวยดังหวยเด็ดมาอัปเดตกันในทุกๆวันเลยติดตามกันเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันสวัสดีครับ